โปรตีนเป็นองค์ประกอบสำคัญในทุกส่วนของร่างกาย ถ้าขาดโปรตีน ร่างกายจะผิดปกติอย่างไรบ้าง ผิวหนังเหี่ยวย่น เส้นผมเปราะบางหลุดร่วง กล้ามเนื้อฝ่อลีบ ระบบย่อยอาหารผิดปกติ ระบบฮอร์โมนผิดปกติ ระบบประสาททำงานช้าลง ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายบกพร่อง โปรตีนเป็นสารอาหารหลักที่ร่างกายต้องการในปริมาณมากทุกวัน เพราะร่างกายไม่สามารถเก็บสะสมโปรตีนไว้ใช้ได้เหมือนแป้งหรือไขมัน ปริมาณโปรตีนที่ร่างกายต้องการ ขึ้นอยู่กับอายุ เพศ น้ำหนัก และกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน โดยเฉลี่ยเราต้องการโปรตีนวันละ หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เลือกมัลติโปรด้วย หก เหตุผล หนึ่ง มัลติโปรมีโปรตีนที่หลากหลาย ให้กรดอะมิโนครบถ้วนที่ร่างกายต้องการ สอง มีเวย์โปรตีน และ branched chain amino acid ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ สาม มี fish hydrolyzed collagen ดูแลผิวพรรณของเราให้กระชับ เปล่งปลั่ง สดใส สี่ มีครีเอทีน ช่วยบำรุงสมอง ห้า มี milk protein ช่วยคลายความเครียด ทำให้นอนหลับสบาย หก มีเวลมูน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกัน สามารถกำจัดเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมได้อย่างรวดเร็ว ดื่มมัลติโปรทุกวัน สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง